ประวัติมณฑลทหารบกที่สามสิบแปด มณฑลทหารบกที่สามสิบแปดมีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายสุริยพงษ์นามค่ายสุริยพงษ์ขนานชื่อเป็นอนุสรณ์แด่พระเจ้าสุริยพงษ์ผลิตเดชกุลเชษฐ์มหันต์ชัยนันทบุรีมหาวงศาธิบดีสุจริจารีราชณภาวรักษ์วิบูลศักดิไพศาลภูบาลบพิตรสถิตนันท์ทรราชวงศ์พระเจ้านครเมืองน่านองค์ที่หกสิบสามซึ่งได้ทรงประกอบวีรกรรมดีเด่นทั้งในด้านการทหารและการปกครองเป็นที่เคารพสูงสุดของชาวจังหวัดน่านค่ายแห่งนี้มีที่ตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งเจ็ดหกถนนเทศบาลดำริตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่านมีประวัติหน่วยดังนี้จังหวัดน่านได้ถูกแทรกซึมจากฝ่ายตรงข้ามและผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กองทัพบกจึงได้จัดหน่วยทหารจากกองพลทหารม้าเข้าปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดน่านจึงจำเป็นต้องมีการส่งกำลังอย่างต่อเนื่องและทันเวลาให้กับหน่วยทหารที่มาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดน่าน เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า กองทัพบกจึงจัดตั้งหน่วยจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ส่วนแยกน่านตามอัตราการจัดเฉพาะกิจหมายเลข ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อสนับสนุนหน่วยทหารในพื้นที่โดยมอบหมายให้ผู้บังคับกองพันทหารม้าที่สิบปฏิบัติหน้าที่เป็นรองผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ส่วนแยกน่านอีกหนึ่งตำแหน่งมีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง พันโทนราพรภีมโยธินตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด สอง พันโทชุมพรบุษยรัตน์ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สาม พันโทบุญส่งภัทรสงครามตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สี่ พันโทนิพันธ์ศรีไพบูลย์ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อมากองทัพบกมีคำสั่งตามอัตราการจัดเฉพาะกิจหมายเลข หกศูนย์สองศูนย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ให้รองผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ส่วนแยกน่านมีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง พันเอกเชิดชัยสร้อยทองตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม กองทัพบกได้แปรสภาพหน่วยจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ส่วนแยกน่านเป็นจังหวัดทหารบกน่านตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ หนึ่งศูนย์สามทับสามสิบสาม ลง สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบสาม เรื่องอัตราการจัดและยุทโธปกรณ์ครั้งที่ สิบสาม โดยใช้อัตราการจัดและยุทโธปกรณ์หมายเลข ห้าสิบเอ็ด สามศูนย์สอง ลง ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จังหวัดทหารบกชั้นสอง ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกน่าน อัตราพันเอกพิเศษ มีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง พันเอกสมชาติลิ้มพงศ์ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สอง พันเอกวิโรจน์สุวภาพ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สาม พันเอกไกรฤกษ์ขันทองคำ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่ พันเอกสำเริงศิวาดำรง ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ห้า พันเอกสมชายอุตมะ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หก พันเอกสมชัยเครือวิทย์ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต่อมากองทัพบกได้แก้ไขปรับปรุงคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ หนึ่งสองเก้าทับสามสาม ลง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เรื่องแปรสภาพหน่วยมณฑลทหารบก จังหวัดทหารบกแก้ไขปรับปรุงตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะลับที่ สามสิบสามทับห้าสอง ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เรื่องการแก้ไขอัตราการจัดยุทโธปกรณ์ครั้งที่ หก โดยใช้อัตราการจัดยุทโธปกรณ์หมายเลข ห้าสิบเอ็ด สามศูนย์สอง ลง ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นจังหวัดทหารบกชั้นสอง ผู้บัญชาการจังหวัดทหารบกน่าน อัตราพลตรี ทั้งนี้ใช้อัตราพลตรีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา มีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง พลตรีนิธินันท์ชัยวัฒนพันธ์ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สอง พลตรีชีวันโหรบุตร ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาม พลตรีวิจักรสิริบรรสพ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สี่ พลตรีโกศลประทุมชาติ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้า พลตรีชัยนรงค์แกล้วกล้า เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากนั้นได้แปรสภาพจากจังหวัดทหารบกน่าน ชั้นสอง เป็นมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด อัตราลดระดับ สาม ตามอัตราการจัดยุทโธปกรณ์ หมายเลข ห้าสิบเอ็ดทับสามศูนย์สอง ลง ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง พลตรีชัยนรงค์แกล้วกล้า ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบเก้า สอง พลตรีวิทยาวันคาวิสันตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม พลตรีธวัชศรีสว่างตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สี่ พลตรีดุสิตปุระเสาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า พลตรีจรัสปัญญาดีตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หก พลตรีสมชายทาวงมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ็ด พลตรีรุตมนตรีจินเสนตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปด พลตรีคณิตศรอาสมะตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก้า พลตรีวรเทพบุญยะตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันพลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหน่วยสามารถปฏิบัติภารกิจสนับสนุนหน่วยทหารในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีปฏิบัติภารกิจปกครองบังคับบัญชากำลังประจำถิ่นรักษาความสงบเรียบร้อยในเขตพื้นที่รวมทั้งการศาลทหารการคดีและการเรือนจำการดำเนินการสัสดีการเกณฑ์ทหารช่วยราชการทหารและการระดมสรรพกำลังในเขตพื้นที่ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์การต่อสู้เบ็ดเสร็จเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศการช่วยเหลือประชาชนตลอดจนการถวายความปลอดภัยแด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด จะดำรงไว้ซึ่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีด้วยการยึดมั่นในความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนตลอดไป